นะครับ สำหรับรอบที่แล้วก็เข้าไปที่ 2 กับ เด่นไปที่ 3 กับ 8 นะครับ เด่นไปที่ 3 กับ 8 ก็จับคู่ได้ที่ 23 32 ล่างนะ หวยออกไปที่ 32 ล่างตัวนี้นะครับ ก็ได้ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมทางช่องเลขเด็ดหวยดังนะครับ กับเลขเด็ดหวยดัง Channel YouTube ช่องนี้นะครับ แอดเจนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นออกอากาศสมบูรณ์แบบก็น่าจะเป็นวันที่ 2 นะครับ พฤศจิกา เป็นคลิปต่อจากคลิปที่สรุปนะครับ แล้วก็ปล่อยต่องวดของเลขล่างเด่น 4 ตัวมา 1 ตัว เด่น 4 ตัวมา 2 ตัวนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะนำเสนอในส่วนของสูตรเลขโบราณนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่รับชมมาเพิ่งเห็นเพิ่งเจอนะครับ ก็จะได้อธิบายความนะครับให้ฟังกันนะครับ สำหรับรอบที่แล้วก็เข้าไปที่ 2 กับ เด่นไปที่ 3 กับ 8 นะครับ เด่นไปที่ 3 กับ 8 ก็จับคู่ได้ที่ 23 32 ล่างนะ หวยออกไปที่ 32 ล่างตัวนี้นะครับ ก็ได้ตัวนี้นะครับ จะเป็นเลขที่เดินดีนะครับ เดินดีมาตลอดเลยในส่วนของสูตรโบราณนะครับ อ่ะ ทักทายกันนะครับ อยู่แห่งหนตำบลใดนะครับ บ้านไกลแดนกรุง บ้านกรุงแดนไกลก็มาเบิ่งนำกันพี่น้องนะครับ สู้กันต่อไปนะครับ รุยๆ นะครับ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งแท้กัน ถูกหวยนี่เป็นเรื่องผิดปกตินะครับ ถูกกินนี่เป็นเรื่องปกติเลยนะครับ สำหรับสูตรเลขโบราณนะครับ ท่านที่มาใหม่นะครับ ประทานอภัยนิดนึง สำหรับท่านที่ดูอยู่แล้ว เคยติดตามอยู่แล้วนะครับ ก็จะย้อนให้ท่านผู้ที่มารับชมใหม่ได้ดูกันนะครับ แอดเก็บสถิติมาตั้งแต่มกรานะครับ ยาวมาเลยจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ คืองวดวันที่ 1 พฤศจิกา แล้วก็ต่อกันด้วยงวดที่จะถึงนี้ก็คืองวด 16 นะ แอดก็จะเก็บสถิติแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หลุดแล้วก็ว่าหลุดนะครับ เข้าก็ว่าเข้านะครับพี่น้อง หลุดก็ว่าหลุด เข้าก็ว่าเข้านะ ส่วนรอบนี้สูตรเลขโบราณจะได้ยังไงมาดูกันนะครับ ก่อนดูข้อมูลนะครับ ก่อนดูสถิติต่างๆ หรือข้อมูลที่จะนำเสนอนะครับ ยังไงก็ถ้าข้อมูลมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านที่จะมารับชมใหม่ก็ช่วยกดติดตามนะครับ กด Subscribe จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ เรามาลุยกันต่อว่า รอบนี้จะได้ตัวไหน แล้วจะเด่นได้คู่ไหนบ้างนะครับ ในตารางเลขล็อกเรานะครับ ในตารางหวยล็อกนะครับ บ่แม่นหวยล็อกกองสลากนะครับ หวยล็อกตารางนะ อ่ะ มาดูกัน เลขโบราณรอบนี้ก็จะมีอยู่ว่านะครับ ตัวที่จะมาหาตัวก็จะมี 1 บวก 6 บวก 7 นะครับ 1 บวก 6 บวก 7 ได้เท่าไหร่พี่น้อง 1 บวก 6 ก็ได้ 7 นะครับ 7 บวก 7 ก็ได้ 14 เอาตัวเดียวตัวหลังคือ 4 นะครับ 1 6 7 ได้ 14 14 ตัวตายตัวแทนของ 14 ก็คือ 9 นะครับ สังเกตดีๆนะพี่น้อง เลขในชุดนี้มันจะไม่ค่อยมาจับคู่กันนะครับ มันจะแยกไปบนไปล่าง อย่าง 27 เนี่ย 2 ก็ไปบน 7 ก็ไปล่างนะครับ รอบนี้หลุดไปนะครับ รอบนี้ที่ว่าหลุดนะ เนี่ยที่ว่าหลุด ก็หลุดก็จะอยู่แค่นี้แหละพี่น้อง 5 5 0 5 ก็ไป 00 เนี่ย 5 ไม่มาก็จบไปนะครับ 38 นะ ถ้าจะแยกก็แยกมาอย่างนี้นะ แต่ว่าจะไม่เอาจับคู่กัน ส่วนมากจะจับคู่กันยากนะพี่น้อง พี่น้องซื้อเลขคือกันเด้อ ถ้าเจอตัวตายตัวแทนอย่างเงี้ย มันก็นานๆจะมาทีนะ แต่ไม่ค่อยมาด้วยกัน 27 72 61 50 เนี่ย โอกาสที่จะมาจับคู่กันยากนะ พี่น้องสังเกตพอดีๆ ระวังเวลาซื้อหวยนำเด้อครับ ถ้าเจอเลขคู่ 27 คู่ 50 คู่ 61 ให้เพิ่นว่าตั้งสตินิดนึงนะครับ ว่าให้มันคิดว่ามันมาด้วยกันยากนะ แต่ไม่ใช่มาด้วยกันไม่ได้เด้อ มาได้แต่มันมายาก รอบนี้ 9 กับ 4 นะครับ รอบนี้ได้ 9 กับ 4 เราจะเดินสถิติต่อไปไหมนะครับ มาเขียนเป็นตัวใหญ่ๆให้ดูนะครับ เขียนเป็นตัวใหญ่ๆให้ดูกันที่ว่ามันมี 4 อะไรบ้าง 9 อะไรบ้างนะครับ สูตรเลขโบราณรอบนี้นะครับ ก็จะเป็นสูตรก็ตามที่เขียนให้ดูนะครับ ก็จะเป็น ขอเบิ่งจักหน่อยก็มันสิผิด <laughs> เดี๋ยวมันสิผิดอีกนะครับ แอดยังลอยผิดดูอยู่ 4 กับ 9 นะครับ รอบนี้ได้ 4 กับ 9 ย้ำบนล่างนะครับ ย้ำเป็นเลขเด่นบนล่าง ไม่ปักหลัก ไปกลับก็ได้นะครับพี่น้อง ถ้า 4 นะครับ ถ้า 4 เอาแยกปากกานิดนึง วันนี้แอดเอาปากกาใหม่ หมึกมันได้เข้มอยู่ แต่บ่มักหมึก ปากกาใหม่ๆก็ย้อนสิล่ะพี่น้อง เข้มแล้วมันทะลุ <laughs> เข้มมันทะลุพี่น้อง ถ้า 4 นะครับ เอาตารางเลขล็อก ในส่วนของตารางเลขล็อกวันนี้ ซึ่งแอดทำคลิปให้ดูนะ ไปย้อนดูได้นะครับ รอบที่แล้วหวยออกไปที่ 26 62 ก็มาที่ตรงนี้แหละพี่น้อง มาที่อะไร 44 นะครับ 44 ไม่พอ ล่างออกอะไร ล่างออก 32 นะครับ นี่คือตารางเลขล็อกนะ เดินดีเลยพี่น้อง รอบหน้าก็ 4 ตัวเนี้ยนะครับ ล็อก 4 ตัวเนี้ยนะครับ ส่วนเราได้ 9 จะ 9 อะไร จะ 4 อะไรก็เอาล็อกพวกนี้ดูแนวเฉียงนะครับ ดูแนวเฉียง เป็นเหมือนปลาตะเพียนก็กึ่งๆ ปลาตะเพียนนะครับ 4 นะครับ ก็จะได้ไปที่ 40 43 44 หมึกมันชัดดี มันก็ชัดดูง่ายนะครับ แต่มันซึมทะลุกระดาษ 48 แล้วก็ 49 นะครับ ส่วน 9 ก็จะมี 90 93 95 98 แล้วก็ 99 นะพี่น้อง มันก็สิได้ตามนี้นะครับ เลขที่ถ่ายทอดออกมาจากตารางเลขล็อกนะครับ ก็จะมีอย่างละ 6 ชุดนะครับ อย่างละ 6 ชุด ที่จะเคยเดินอย่างนี้แล้วมันก็จะมาตามนี้นะครับ ตารางเลขล็อกนี่ค่อนข้างจะใช้ได้ดีนะครับพี่น้อง รอบนี้นะครับ สูตรเลขโบราณของป้าป๋า หลายคนก็ทักมาว่า มีสูตรนี้เปิดเผยได้ไหมนะครับ ป้าป๋าก็ยังไม่ให้เปิดเผยนะครับ ไม่ให้เผยแพร่นะครับ สูตรใดที่แอดเผยแพร่ได้ แอดก็เผยแพร่นะครับ สูตรนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์ของเพิ่นนะครับ <laughs> บ่อยากไปละเมิดลิขสิทธิ์เพิ่นนะครับ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเฮาเป็นเด็กน้อย เฮาก็บ่อยากไปนะ เพิ่นให้มาก็เอามาให้เบิ่งจั่งซี้ก็ดีแล้วล่ะ แต่แอดก็จะพยายามทำให้ดูทุกงวดทุกงวดไปนะครับ ไม่เป็นไรหรอก แอดทำให้ดูก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยมาดูกันนะครับ ส่วนตารางเลขล็อกเนี่ย แอดทำคลิปไปแล้ว ใครอยากไปเอาไปใช้ก็ไปดูในนั้นนะครับ ไปดูในนั้น มันดีอยู่ ตารางเลขล็อกเข้าดี บนล่างเข้าอยู่เรื่อยๆ เลยนะครับ ก็สรุปว่านะครับ เลขโบราณเราเด่นไปได้อยู่ที่ 4 กับ 9 ในรอบ 16 พฤศจิกายนนี้นะครับ และแอดก็ทำจับคู่ในตารางเลขล็อกก็ได้อย่างละ 6 ชุดนะครับ อย่าเพิ่งว่ามันหลายเลยพี่น้อง ใครชอบตัวไหน ใครอะไรก็ไปดูแนมๆ เบิ่งครับ หวยเพิ่งออก ไม่ต้องไปรีบนะครับ ไม่ต้องไปรีบ แต่มีโอกาสที่จะ 4 กับ 9 เนี่ยมานะครับ 4 กับ 9 มาอยู่นะครับ เพราะมันไม่ค่อยหลุดนะครับ มันเดินดีอยู่ ตามที่มันเคยเดินเคยไป มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้ามันจะมาอีก 4 ตัวไหน 9 ตัวไหน ก็ตามนี้นะครับ โอเค ท้ายคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ สำหรับเลขโบราณแล้วก็เด่นไปด้วยนะครับ แอดเป็นคลิป 2 นะครับ ต่อจากคลิปเด่นล่าง 4 ตัวนะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับ กับหลายๆ ท่านที่สนใจนะครับ ในส่วนของตัวเลขตัวเบอร์นะครับ รับชมด้วยความบันเทิงนะครับ ใช้สตินะครับในการรับชมนะครับ วิจารณญาณด้วย แล้วก็นำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ เราเป็นเพียงเชิงสถิติคณิตศาสตร์นะครับ ในการคำนวณนะครับ สถิติย้อนหลังในการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แต่ละงวดแต่ละงวดไปนะครับ งวดนี้ก็ได้ตามนี้นะครับ สูตรโบราณ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากมายนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ มีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมนะ โชคดีเป็นของท่านทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ